สวัสดีทุกคน Kook on Tour วันนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะน้องแพร
ສະບາຍດີ ຮ້ານ Titkafe.
ร้าน Titkafe เป็นร้านแบบไหนอะ
ຮ້ານເບຍທີ່ຖືກທີ່ສຸດໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ໂອເຄ.
ราคาเท่าไหร่มันที่ถูกที่สุด
11,000 ເຫຼືອມັ້ງ ມັນເປັນໂປເວລາຫັ້ນນະ.
11,000 อ๋อ แม่น ต่อหนึ่งแก้ว
ແມ່ນ ໜຶ່ງຈອກ.
หนึ่งจอก อ๋อ มันเปิดตั้งแต่กี่โมงรู้ป่ะ
ບໍ່ຮູ້ນະ ຮູ້ແຕ່ວ່າໂປນີ້ແມ່ນ 7 ໂມງຫາ 8 ໂມງນີ້ແຫຼະ.
อ๋อ นี่เราอยู่ในโปรไหม
ຍັງຢູ່.
ยังอยู่ในโปร โอเค เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองน้อง
ໂອເຄ.
อ๋อ ร้านนี้มันเป็นแบบอยู่แถวไหนนะ ในเวียงจันทร์เนี่ย
ສີຫອມ ຫຼືແຄມຂອງນີ້
อ๋อ อยู่แถวสีหอม
ໂດຍ ແມ່ນ.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะจ๊ะ ไป น้องแพรวจะพาชมด้านใน
ບໍ່ເຄີຍມາ.
ไม่เคย อ่ะ ไม่เคยมาแล้วเธอพา
ຫຼາຍ ຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍຢູ່.
อ๋อ หลาย
ແຕ່ມາແບບສອງຈອກກັບຊີ້ນະ.
สองจอกกลับ อ๋อ
ທີ່ແບບສອງຈອກກັບຈິງໆນະ.
เรากินแค่เป็นพอพิธีใช่ไหม
ແມ່ນ.
เราไม่กินจนหัวปักหัวปล้ำ
ບໍ່ເຄີຍ.
เรากินพอเป็นให้มัน
ບໍ່ເຄີຍເມົາ.
ให้มันนอนแซบ
ບໍ່ເຄີຍເມົາ.
อ๋อ ไม่เคยเมา
นิ่งๆๆ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ไปครับ
โอเค
พี่แพรว
โอเค
พี่แพรว เราจะพาเข้าไปด้านในแล้วครับ ไปย่າງຊ້າๆ ดิ ไอ้นี่มันเหนียวหัวทิ่มเลย
ໂອ້ຍ ຍ່າງຊ້າຫຼາຍເສຍຄົນເຖົ້າ.
อันนี้ห้อง โซนด้านหน้านี่เรานั่งได้ไหม
ນັ່ງໄດ້ ແຕ່
นั่งได้ แต่มันเต็มใช่ไหม
ແມ່ນ ແລ້ວກໍ อ๋อ ເຈົ້າມັກສູບຢາ.
โอเค โอเค เดี๋ยวไปชมด้านในกัน ไป น้องแพรวไปเลยค่ะ ร้านนี้ต้องไง ต้องยู้ใช่ไหม อ๋อ ยู้มาแล้ว เสียงมันจะดังหน่อยนะ ด้านในครับ เข้ามาเลยครับ บรรยากาศของร้านเป็นไงบ้าง
ຄົນຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍ.
อ๋อ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
ຄົນຫຼາຍ.
เยอะ อ๋อ วันนี้คนเยอะใช่ไหม ปกติคนไม่เยอะเหรอ
ຂະໜາດວັນຈັນຄົນຫຼາຍຄືກັນ.
อ๋อ ร้านนี้
ວັນສຸກຄົນແຮງຫຼາຍ.
อ๋อ วันศุกร์นี่คนเยอะ
ແມ່ນ ເພາະອັນນີ້ແບບຊິກເນເຈີເລີຍເຍອະ ຕ້ອງເອົາໄປບອກ.
เดี๋ยวเรา
ຊັ້ນ 2
เราไปชมด้านในกันนะ อันนี้เป็นถังเบียร์ใช่ไหม ถังเบียร์แหละ
ໂດຍ ແມ່ນ ໜ້າຈະຖັງເບຍ.
โอเคครับ
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊັ້ນ 2 ຈະເປັນຄົນລະຮ້ານກັນບໍ່ ຫຼືວ່າຮ້ານດຽວກັນຊີ້ນະ.
ฮะ
ຊັ້ນ 2 ນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຮ້ານດຽວກັນຫຼືວ່າຄົນລະຮ້ານ.
เดี๋ยวดูก่อน
ນີ້ອາດຈະຄົນລະຮ້ານ.
โอเค ตากล้องกูจะตก ตอนนี้เรานี่ขึ้นมาชั้นที่ 2 แล้วใช่ไหม แม่น ชั้นที่ 2 นี่ก็เสียงก็ดังนะ
ແບບລົມກັນກໍຕ້ອງໄດ້ແຫກປາກ.
อ๋อ พูดกันก็ได้แหกปากใช่ไหม ที่นี่เด็ดคือ น้องแพรบอกเด็ดคือเป็นเบียร์ แก้วละเท่าไหร่นะ อีกทีนึง
11
แก้ว 11,000
11,000 ຕົກກີ່ບາດ?
เฮ้ย 11,000 ก็ไม่ถึง 20 บาทอะ
ເອີ ແມ່ນ ກໍຍັງວ່າຖືກ.
เป็นเบียร์ที่ใครมาต้องลองนะ
ເປັນຮ້ານທີ່ແບບຄົນໄທມັກ.
คนไทยชอบครับ งั้นเราต้องไปชมกัน
ເພາະເບຍຢູ່ໄທແພງ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านนอกเลยครับว่าเป็นไง แพนไป แพนไป ไอ้หนำ มันไม่มีเบียร์แล้ว ต้องเอาสั่งแก้วไหม โอเค สั่งเบียร์ครับ น้องแพรสั่งที่ไหนครับ
ผู้บ่าว
ฮะ
ผู้บ่าว
สั่งที่ผู้บ่าว ผู้บ่าวคนไหน
ผู้บ่าว
ผู้บ่าว สั่งเบียร์เนี่ย น้องแพรบอกว่าต้องสั่งกับผู้บ่าว ร้านนี้มีผู้สาวใช่ไหม เอาเบียร์มา ราคาเท่าไหร่นะ เอามาอีกสามจอก สั่งกับที่ผู้สวยนี่ เขาก็จะไปกดเบียร์ที่นู่นให้เราครับ สามจอก เดี๋ยวเรารอก่อนว่าเบียร์จะมาตอนไหน ตอนนี้เราสั่งกับแกล้มมา น้องแพรมีอะไรบ้างเนี่ย มี
โปเตโต้ทอด
อะไรนะ
มันฝรั่งทอด
โอ้ ฝรั่งทอด ฝรั่งภาษาอังกฤษว่า
โปเตโต้
โปเตโต้ อันนี้คือ สั่งอะไรมายังไม่บอก
คอหมู
คอหมูย่าง
คอเนี่ย คอภาษาอังกฤษเนี่ย
คอ เน็ก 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 pork เน็ก pork เน็ก pork คิว เน็ก pork คิว
pork ก็ต้องซี้นหมูไม่ใช่เหรอ
เอาละ มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ เบียร์ของเรา น้องแพรชมครับ ตากล้องเราถ่ายไปก่อนแล้วค่อยปิด เอา เบียร์แก้วละ เพียง 1,000 บาท ก็ประมาณ 20 กว่าบาทครับ เบียร์ลาว เป็นเบียร์สดด้วย อ้าว ชีส เราขอเพลงจากดีเจไปแล้ว จีโบ
ครั้งเดียว ครั้งแรก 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 ที่นี่เบียร์ถูกมากค่ะ
อยู่ลาวโดนเนาะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านล่างกัน หลังจากที่เรากินเบียร์มาแล้วนะครับ พี่แพรว
พี่แพร
พี่แพร เท่าไหร่นี่ ผมอ่านไม่ออก ผมจื่อไม่ออก ตอนนี้ของเรา
185,000
185,000 จากที่เรากินครับ 185,000 ประมาณไทยก็ไม่ถึง 100 อ่ะพี่
โอ้ ฮอด 100 165,000
เรากินเบียร์ตั้งหกแก้วครับ แต่ไม่ถึง 100
เออ แม่น แม่น แม่น
นี่แหละครับ ร้านเลยนะ พี่แพรว ร้านเลยนะ
Titkafe
Titkafe ครับ ใครมาเวียงจันทร์ อย่าลืมมาร้าน
Titkafe
Titkafe พี่แพรวฝากคำคมก่อนจบเลย อะไรนะ ขอบคุณพี่แพรว นี่
ດຽວ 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 ໄປກິນກ່ອນ.
เอา พี่แพรวเราแบบ เอาไงครับ พี่แพรวเราคิดยังงงอยู่ครับ
ໂອເຄ ໂອເຄ.
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ค่าเสียหายเรา
ເທົ່າໃດ?
180,000 นะ
185,000.
กับข้าวสองอย่าง เดี๋ยว 185,000 แต่ราคาไม่ถึง
บ่ฮอด 200.
ไม่ถึง 200 บาทครับ ใครมาเวียงจันทร์
ກາຍ 200.
จัดไปเลยครับ ขอบคุณครับ ເມືອງລາວ
ເຮັດໃຫ້ອ້າຍສະເໜ່ຫາ.
โอเค ยอด ร้านนี้เรากินไปแล้ว เราไปกินไปกี่จอกนะพี่แพรว หก เจ็ด หกจอก
หกจอก
ราคาไม่ถึง 200 อะพี่ คิดดูดิ พี่แพรว แนะนำร้านนี้เป็นเบียร์ ใครอยากเมานะ ต้องมาร้านนี้ ชื่อว่าร้านอะไรนะพี่
Titkafe เด้อ
เมื่อกี้เรากินไปประมาณหกแก้ว ราคาไม่ถึง 100 อ่ะ คิดดูดิครับ ใครอยากเมา ใครแนะนำร้านนี้นะครับ อะไรนะ ชื่ออีกทีพี่
Titkafe.
Titkafe แม่น สำหรับเวียงจันทร์ครับ เมืองลาวแล้ว ฝากคำคมสุดท้ายหน่อยพี่ พี่แพรว
ເບຍທີ່ວ່າຂົມ ກໍຍັງບໍ່ສູ້ຄຳຄົມຂອງຂ້ອຍ.